สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบนล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ แนวทางสูตรเด่นบนล่างนะคะ ดูได้ทั้งบนและล่างตัวเลขมีอยู่แค่สามตัวเองนะคะ ลองมาพิจารณาตัวเลขด้วยกันนะคะ อาจารย์ทำสถิติมาฝากให้ เอฟ ซี ของทางช่องนะคะ จะสไลด์ให้ชมแบบช้าๆไปทีละงวดเลยค่ะ ตัวเด่นสามตัวนะคะ จะเป็นเลขคงที่นะคะ จะมีตัวเลขอยู่ที่สามห้าหกนะคะ สูตรนี้นะคะ อาจารย์คำนวณแล้วก็บันทึกสูตรเก็บไว้ใน เอส เอ็น เค นะคะ ที่เด่นบนล่างระยะยาวนะคะ สามห้าหกนะ มีตัวเลขอยู่แค่สามตัวนี้ จากการสังเกตนะคะ ถ้าเป็น สามห้าหก จะเดินดีทั้งบนและล่างจะยังไม่หลุดเลยค่ะ อย่างเช่น งวดที่หนึ่งเนี่ย สามห้าหก ก็จะอยู่ที่บนนะคะ เลขห้า งวดที่สองอยู่ที่บนนะคะ แนวทางของเลขหก ดูตามที่อาจารย์อธิบายไปเลยนะคะ งวดที่สามอยู่ที่หกบนนะคะ แล้วก็หกล่าง งวดที่สี่ ห้ากับสามอยู่ที่บนนะคะ เห็นไหมคะ จะยังไม่หลุดเลยนะคะ ต่อไปงวดที่ห้า ห้าศูนย์สี่นะ ห้าอยู่บน สามอยู่ล่างนะคะ อยู่มีโอกาสมาได้ทั้งบนและล่าง บางครั้งมาบน บางครั้งมาล่าง แต่ตัวเลขสามตัวนี้จะไม่หลุดเลยนะคะ ห้าศูนย์สามก็ห้ากับสามอยู่บนนะ แปดเก้านะคะ ไม่มีนะคะ แล้วก็ห้า ห้า เอ่อ สามห้าหกนะ สามมาบนสองตัวแล้วก็หก อ้าว สองหนึ่งไม่เข้าล่างนะคะ แต่อยู่ที่บน ก็หมายถูกข้างบนนี้จะเยอะนะคะ แต่ถ้าไม่มาบนมันก็จะมาล่างแบบนี้ สามห้าหก ศูนย์สี่หนึ่งบนไม่มานะคะ แต่สี่หกอยู่ที่ล่างนี่ค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ตัวเลขอยู่แค่สามตัว สามห้าหกนะ ออกแปดหกเจ็ดอยู่บนนะคะ อยู่บน ต่อไปนะ งวดที่สิบ หกศูนย์หกอยู่บนนะ เก้าสี่อยู่ข้างล่างไม่เข้านะคะ เข้าอยู่ที่บน สามห้าหกก็ออกหกหกสองนะ บนหกนะ ข้างล่างสามเจ็ดเนี่ย มาบนมาล่างนะคะ งวดที่สิบสองเนี่ย หกหกห้า อยู่บนนะ ล่างห้าเก้า แหมมีใครบ่นถึงอาจารย์เนาะ ขอประทานโทษนะคะท่านผู้ชม อาจารย์คำนวณสูตรแล้วก็ ล่วงหน้าไว้ไว้อีกหลายสูตรเลยนะคะแต่อันนี้จะเป็นแนวทางของเก่าบางครั้งวางให้ชมบางครั้งไม่ได้วางให้ชมนะคะ มีเวลาก็วางให้ถ้าไม่มีเวลาก็ เอาแต่สูตรสำคัญสำคัญไปก่อนเลยนะ ต่อไปนะงวดที่สิบสามเลยนะคะ เก้าหกสองนะเลขหกนะคะเห็นไหมตัวนี้เลขหกเดินดีนะคะ มีสีส้มๆทุกงวดเลยแต่มันกระจายไปที่บนที่ล่างที่บนเนี่ยเห็นไหม ช่วงนี้หกมาดีนะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของเลขสามนะที่จะเดินดีๆเนี่ยสามอยู่ล่าง สามนะคะอยู่ล่าง งวดที่สิบหก สามอยู่บนหกอยู่ล่าง งวดที่สิบเจ็ด สามนะสามมาติดติดกันเลยเนี่ยสี่งวดเลยอยู่ล่างบ้างบนบ้างนะคะ ถ้าเราดูสถิติเราจะเข้าใจนะคะแต่ถ้าบอกไปเลยเนี่ยก็จะนึกภาพไม่ออกเพราะว่าเราจำตัวเลขไม่ได้ แต่ถ้าดูอย่างนี้มันก็จะเป็นมันก็จะ บันทึก memory ไว้ในสมองว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เนาะอะไรเงี้ย งวดที่สิบแปดนะคะอยู่ที่ล่างห้าหนึ่ง บนไม่เข้านะมาเข้าที่ล่างแต่ถ้าดูแล้วยังไม่หลุดเลยนะสิบแปดงวดรวดเลยแต่ไปอยู่บนบ้างล่างบ้างบางทีทั้งบนทั้งล่าง สิบเก้านะคะ สองสามเนี่ยงวดที่หนึ่งเนี่ยเข้าล่างงวดที่สองเข้าล่างนะคะ แล้วก็เจ็ดร้อยกับห้าหนึ่งเนี่ยสามงวดเข้าล่างนะคะ สามห้าหกและสามเจ็ดเจ็ดอยู่บนแล้วก็ห้าศูนย์อยู่ล่างสี่งวดติดเลยค่ะที่ติดล่าง ต่อไปงวดที่ยี่สิบสองนะ สามห้าหกนะคะออกแปดเก้าสี่แล้วก็ห้าสี่ อยู่ที่ล่างนะคะห้างวดติดเลย ต่อไปงวดที่ยี่สิบสาม ห้าหกสามนะเลขที่ออกอยู่บนเลยห้าหกสามแล้วก็ล่างสามสองทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้ ถ้าล่างก็ติดกันหกงวดรวดเลย ต่อไปงวดที่ยี่สิบสี่ สามห้าหกจะออกหกแปดเจ็ดเนี่ยหกอยู่บน แล้วก็ออกสามหกข้างล่างสามหกอยู่ข้างล่างแต่รูข้างล่างที่อาจารย์ใส่เขียนดินสอนี่ก็คือ เจ็ดงวดติดเลยค่ะอยู่ล่าง ไม่ต้องคำนวณเลยค่ะสูตรนี้มาจากการ สังเกตนะไม่ได้คำนวณนะคะคือสังเกตว่าเลขสามตัวนี้มันชอบเดินดีที่บนที่ล่าง ยี่สิบสี่งวดรวดจะยังไม่หลุดนะครับถ้าอยากไปอีกหนึ่งงวดเป็นงวดที่ยี่สิบห้า สามห้าหกแล้วออกสองสองเจ็ดแล้วก็แปดห้าห้าตัวนี้อยู่ที่ล่างยาวมาระยะทั้งหมดก็แปดงวดรวดเลยนะคะที่ติดล่างมาทุกงวดเลย ตัวเลขอยู่แค่สามตัวนี้แหละสามห้าหก เดี๋ยวจะลดหน้าจอให้แคปไปก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันออกพรรษา ใช่ไหม เมื่อวานนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะแล้วก็ มาถึง วันนี้ก็จะเป็นวันพระเหมือนกันนะ ใครไปทำบุญก็ ขอให้บุญนั้นนะส่งผลให้ เอฟ ซี ของทางช่องเนาะคนที่ไปทำบุญก็ได้บุญนะคะวันนี้อาจารย์ก็ไปทำบุญเช่นกัน เอ่อเดินทางไปทำบุญที่วัดนะคะที่อาจารย์ทำประจำเป็นปกติอยู่แล้วนะคะวัดประจำบ้านเราเนี่ยแหละที่เราทำทุกทุกวันหลังจากนั้นก็เดินทาง ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอาจารย์ไป เอ่อกราบสักการะอยู่ที่เอ่อวัด ศรีมหาธาตุนะคะจังหวัดสุพรรณบุรี ไปไหว้พระผงสุพรรณเนาะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างในการ บำเพ็ญกุศลเนาะ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลนะคะในการเราเป็นนักเสี่ยงโชคนะท่านผู้ชมหลีกหนีไม่พ้นกับการ ทำบุญเนาะ เราก็อยากให้บุญนั้นส่งผลให้เรานะคะมีความสำเร็จ อาจารย์ลดหน้าจอแบบนี้นะคะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าเลขบางครั้งมันมาตัวเดียวนะคะแบบนี้เป็นแถวๆเลยแต่มันไม่ทราบจะอยู่ที่บนหรืออยู่ที่ล่างอะไรเงี้ยเห็นไหมทึบๆแบบนี้ อย่างเงี้ยสามนี่เห็นไหมมาทึบๆเลย หลายๆงวดติดกันอย่างเงี้ยสาม หรือว่าห้าเนี่ย แล้วก็เว้นช่วงมาเนี่ยเป็นหก แล้วก็มาสามเนี่ยเห็นไหมแนวทางเลขสามนี่เพียบๆเลยแต่ว่ามันล่างบ้างบนบ้างไง ต่อมาตรงนี้นะเลขห้าเนี่ยเป็นแถวๆเลยเนี่ย แต่ว่าอยู่ล่างหมดเลยนะ บนก็มีบ้างกระจัดกระจายจะเป็นเลขอื่นนะแต่ว่าตรงเนี้ยเห็นไหม มันชอบเดินแบบนี้นะคะ แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเบิ้ลขึ้นนิดหนึ่ง นี่เราก็จะ เปิดหน้าใหม่เนาะ นี่ค่ะ เอส เอ็น เค นะเด่นบนล่างระยะยาว เป็นเลขคงที่ไม่ต้องคำนวณนะคะ คงที่ก็คือการสังเกตนั่นแหละ ต่อมาดู ยี่หน้านี้นะเป็นงวดที่ยี่สิบหกอาจารย์จะเขียนไว้ว่าไม่หลุดนะคะเดี๋ยวดูไปทีละงวดแล้วกันอ่าแบบนี้ ตัวเนี้ยไม่หลุด พอมาถึงหน้านี้ก็จะยังไม่หลุด ก็สามห้าหกใช่ไหมก็ออกสามศูนย์เก้าอยู่ที่บน จากที่ล่างมาดีๆนะ มาอยู่ที่บนบ้างแล้ว แล้วก็สามห้าหกออกสามห้าสอง ที่เราก็ดูสามห้าหกใช่ไหม สามห้าสอง งวดต่อมาก็จะเป็น พอสามห้าสองแล้วก็จะเป็น สามเก้าสองใช่ไหม เนี่ย สามห้าหกสามห้าสองแล้วก็สองศูนย์ ต่อไปสามห้าหกก็มาที่สามเก้าสอง ข้างล่างออกศูนย์หก ล่าง หก สามเก้าสองก็สาม นี่สามเก้าสองแล้วก็ศูนย์หก บางครั้งอาจารย์วางให้บางทีก็ไม่ได้วางให้นะ ยี่สิบแปดงวดแหละอ่ะ ต่อไปงวดที่ยี่สิบเก้าคืองวดที่แล้ว เดี๋ยวลบนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวใส่สีแล้วลบไม่ได้เนาะ อันนี้ก็แนวทางเลขหกใช่ไหม สามพึบๆเลยใช่ไหม แล้วก็ วันนี้เราก็เขียนเลขเดิมเพราะมันเป็นคงที่สามห้าหก ออกข้างล่างเก้าหนึ่ง ไม่มาล่างนะ สองสี่หก นี่ อาจารย์ให้แนวทางเลขวิ่งนะของงวดที่แล้ว ก็คือแนวทางของเลขสี่ตัวนี้ นะคะสี่สามสี่ห้าสี่หกก็ได้คู่โต๊ดเลยเนาะแต่อันเนี้ยเราต้องวิเคราะห์หลังจากที่เราเรียนมา หลายๆสูตรแล้วนะเราถึงจะมาวิเคราะห์ตัวเลขคงที่นี้ได้นะ หกนะ เดี๋ยวอาจารย์จะยกนะคะตรงนี้มาเขียนงวดที่ สามสิบใช่ไหม สาม เดี๋ยวแป๊บนะ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะ สามห้าหก เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะว่า นี่ค่ะมาถึงตอนนี้ก็คือจะยังไม่หลุดนะแต่มันจะอยู่บนบ้างล่างบ้างอย่างที่บอกไปเนาะเรามาอันนี้เป็นสมุดเก็บสูตรนะคะอาจารย์ขออนุญาตเก็บก่อนนะ เป็น สมุดเก็บสูตร เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ก่อนขึ้นหน้าใหม่แล้วนะ โอเคเนาะ เก็บไว้ก่อน ไม่หลุดเลยนะ เรามาเคลียร์ดูนะสามสิบ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบงวดรวดเลยนะ มาลุ้นกันเนาะลองมาวิเคราะห์ดูนะคะ สูตรเด่นบนล่างนะ ระยะสามสิบงวดสามห้าหก บนเนาะใครชอบตัวไหนเอ่ยจะมีไหมบน หรือจะมีไหมล่าง ขอให้เข้าบนล่างนะตามที่อาจารย์ตั้งใจไว้เนาะ ฝากช่อง Me De Channel ด้วยนะ ช่วยอาจารย์ชมโฆษณานะ เอฟ ซี ถ้าอยากให้อาจารย์มีกำลังใจเนาะช่วงนี้ก็ เหนื่อยนะคะในการเดินทาง เขาเรียกว่าสายหมู่เนาะ ทุกอย่างนะคะทำเพื่อ เอฟ ซี ทั้งสิ้นเลย อยากให้เลขที่เราคำนวณได้มันเข้าใช่ไหมเราก็ต้อง พึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะคะ อะไรต่อมีอะไรเนาะเราก็อาศัยบางครั้งดวงอย่างเดียวมันก็ บางครั้งจะช่วยเราไม่ได้เราก็ต้องอาศัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลเนาะให้เลขที่อาจารย์คำนวณเนี่ยมันเข้านะ นี่ค่ะ สามห้าหกนะถ้าเป็นอย่างแบบนี้นะขอใช้ดินสอแล้วกัน ถ้าเป็นสามห้าหกถ้าเดินอาจารย์จะชอบนะที่คำนวณมามันจะเจอล่างนะที่เป็นเลขสาม ชอบล่างที่เป็นเลขสาม แล้วก็อาจารย์จะให้วิ่งงวดนี้แนวทางของเลขหกอยู่แล้วบน สองตัวนี้เลยเป็นบน ตัวใดตัวใดตัวหนึ่งนะอาจจะเดินจะมาหรือจะมาแบบนี้เลย เออ หกห้าสองอาจารย์คำนวณสูตรครบสองตัวบนนะคะระยะหวังผลมีตัวเลขอยู่สี่ตัวนะค่อนข้างเดินดีเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะวางให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้เนาะติด เดี๋ยวให้เดี๋ยวดูให้ดูคร่าวๆนะให้ เอฟ ซี ตื่นเต้นเล่นอันนี้ก็คือแนวทางของตัวนี้แล้วก็ หกห้าสองแล้วก็ห้าสองที่เราคำนวณมาได้นะถ้านอกเหนือจากนี้ก็เราสามารถจัดเพิ่มเติมได้เพราะก็เพิ่งได้แค่ล่างกับชุดเดียวนะคะแปดสาม ชอบก็กลับตัวด้วยแล้วก็อันนี้ก็หกห้าสอง ห้าสอง อ่าอาจารย์คำนวณมามันจะมีแนวทางของตัวเดียวที่เป็นเลขศูนย์แต่ถ้าทำไปทำมาแล้วศูนย์ก็มายากทางล่าง บนก็ยังไม่เจอตัวเด่นหรืออาจจะเจอเอ่อในวันสองวันนี้ก่อนกองสลากจะประกาศก็เป็นได้นะคะ อาจารย์ก็จะชอบแบบนี้นะถ้าเป็นสามห้าหกแล้วมันก็ยังเดินดีไม่ไม่หลุดเลยนะคะทั้งหมดสามสิบงวด สถิติก็ให้ดูไปแล้วอยู่ดีจะมาบอกว่าสามห้าหกนี้เข้าดีถ้าไม่มีสถิติให้ดูก็เกิดไม่เกิดความน่าเชื่อถือนะคะอันนี้เราก็มีสถิติให้ดูนะคะเป็นเป็นหลักของวิทยาศาสตร์นะ ถ้าเกิดว่าเป็นหลักของ สายมูอะไรต่างๆเราก็ใช้วิธีการจุดเทียนอะไรแบบนี้หรือว่าเราเราบนบานศาลกล่าวให้เลขที่เราชอบมันเข้าลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่อาจารย์พูดเนี่ย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้ให้นิดหนึ่งเนาะ ให้ เอฟ ซี ตื่นเต้นเล่นนะ มันมีเวลาประมาณ สองสาม นาทีได้อยู่นะเดี๋ยว เขียนติดติดกันเลยเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคนี้พอ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกแล้วอันนี้ละไว้ เหตุที่อาจารย์ทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนช่วยอาจารย์ชมโฆษณาก่อนนะคะ ถ้า YouTube รายงานว่าโอ้โหมีคนชมโฆษณาดีมากเลยคอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยนะเป็นงวดที่เจ็ดอาจารย์จะบอกให้แต่ถ้าไม่ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาอาจารย์คำนวณกว่าจะได้มาในสูตรนี้ค่อนข้างยุ่งยากนะคะ ก็หวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจเนาะ งวดแรกเลยนะสอง สี่ห้าเจ็ด เนี่ยมีตัวเลขอยู่สี่ตัว แล้วเป็นระยะสั้นๆเนี่ย ติดไว้นะ อันนี้ผลออกนะ เดี๋ยวดูซิมันติดล่างมึงไหมในจำนวนนี้ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสองสองเจ็ด เดี๋ยวนะเขียนข้างบนก่อนสองสองเจ็ด เข้าแน่นอนอยู่แล้วล่ะ สองสองเจ็ดนะจะมี เราเน้นตัวนี้นะสองเจ็ด นี่ เห็นไหมงวดที่หนึ่ง ส่วนข้างล่าง เดี๋ยวดูก่อนข้างล่างไม่ทราบว่าเข้าทุกงวดป่ะนะเดี๋ยวเราเขียนดูก่อนนะไปไว้ก่อนแปดห้า ก็ถือมาที่เลขห้าแล้วกันโอเคตัวหนึ่ง ต่อไปเนาะ งวดที่สอง แปด สองบวกสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดมันจะเป็น สองหนึ่งสองอ่ะ งวดที่สอง งวดที่ออกสามแปดแปด ตัวเลขแปดศูนย์หนึ่งสาม นี่แหละที่อาจารย์ให้ไปสามแปดเนี่ย จำได้ไหมสามแปดแต่มันออกแปดแปดถือว่าถ้าเป็นแปดแปดเบิ้ลตัวหลังนี่ไม่หลุดนะ มันก็จะเบิ้ลสองสองสี่สี่ห้าห้าเจ็ดเจ็ดอะไรแบบนี้ก็คือตัวนี้แหละ จำจริงว่าจะไม่วางให้นะ วันนี้งวดนี้ใจดีนะคะอันนี้ศูนย์หกนะ เข้าที่ศูนย์นะ อันนี้ล่างนะ แนบไว้ให้ด้วยแล้วกัน อันนี้อาจารย์คำนวณบนนะอาจารย์จะเล็งล่างไว้ด้วยมันจะเข้าไหมต่อมาเป็นน่าจะเป็นสามศูนย์เก้าเดี๋ยวดูก่อนนะสามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าก็คือได้ที่เลขเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกสองได้สอง เนี่ยนะ ตอนนี้เอาตรงนี้ใช่ไหมศูนย์เก้า ใกล้ๆกันนี่แหละ ข้างล่างออกแปดเจ็ด เลขเลขเจ็ดตัวนี้นะ ศูนย์ตัวนี้นะ ห้าตัวนี้นะโอเค ต่อไปงวดที่สี่ จากสามศูนย์เก้า อะไรล่ะสามห้าสอง ถ้ายาวมากจะหลุดนะอาจารย์บอกไว้ก่อนเพราะเลขมันแค่สี่ตัว สามห้าสอง งวดที่สี่ใช่ไหมสอง ลอกเลยเนี่ย สองสี่ห้าเจ็ด วัดดวงกันไปเลย ออกห้าสอง ห้าสองนะ ข้างล่างออกสองศูนย์ อ่ะ เข้านะเลขสองตัวนี้นะ สองบนสองล่างเนี่ยแหละ ห้าสอง อ้าวเลขห้านะ ต่อมางวดที่หกไอ้งวดที่ห้า จากห้าสองไปเลย สามเก้าสอง งวดที่ห้าคำนวณมาได้ที่เลขเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดหนึ่งกับหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่ เก้าสองนะ นี่ละ วิตื่นเต้น ข้างล่างออกศูนย์หกไม่ติดแล้วนะ ไม่มีนะศูนย์หก เก้าสองนะ โอเคไหม แล้วก็งวดที่แล้วนะสองสี่หก ไม่มีแรงคำนวณนะถ้าไม่ช่วยอาจารย์ชมโฆษณา เลขที่เราต้องการคือสี่หก เข้าอยู่แล้วแหละ มันมีเลขอะไรบ้าง สี่นะ สี่กับสองเป็นหก เป็นเจ็ดเจ็ดกับสองเป็นเก้า สี่หกใกล้ๆกันนี่เลย เนี่ย แบบนี้เลยเนี่ยอ้อมเลย สวยจริงเลยนะเนี่ย แล้วนี่เข้าด้วย อันนี้นะจิกสองเขาเรียกว่า จิกสองระยะเลยได้นะคะตัวนี้หกเลขหกเนี่ยเป็นทางเลขเลยแล้วก็ตัวนี้ด้วย เข้ามาที่สองสี่หกส่วนข้างล่างออกเก้าหนึ่ง ศูนย์หกนี่ไม่เข้านะแต่เก้าหนึ่งเข้าตัวหนึ่งนะตัวนี้เลขเก้า อ่าถือว่าเข้าอยู่นะแล้วงวดนี้จะมีแนวทางของข้างล่างติดมาไหม แล้วข้างบนจะได้อะไรฮะตรงนี้ รอผลเลยตรงนี้จะได้อะไรเลข x x ตรงนี้เลขอะไร นี่แหละรอเลยตรงนี้ ตรงนี้งวดที่เจ็ดเนี่ยจะคำนวณมาได้เลขอะไรเลยเนี่ย ถ้าใครอยากให้อาจารย์วางให้นะเป็นระยะสั้นๆนะเนี่ยกำลังเข้าดีเลยนะคะ เหลือสี่ตัวมีทั้งหมดสี่ตัวนี้แหละจะได้ไหม ล่างล่างไม่ได้เป็นสูตรล่างนะเป็นสูตรบนล่างก็ยังเดินดีด้วยเลยนะ หลุดไปแค่งวดเดียว แต่เราแต่จะถึงเวลาวางบนอาจารย์อาจจะไม่วางล่างให้นะให้ไปเช็คเอาเอง อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้วางให้แต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีใครช่วยอาจารย์ชมโฆษณาบ้างคอมเมนต์เข้ามาเลยใครช่วยชมโฆษณา อาจารย์เคยทำแบบนี้สองตัวล่างแบบสี่ตัวนะงวดนั้นจำได้เลยถูกเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยค่ะ เอฟ ซี เอาละคราวนี้มาดูบนกันบ้างงวดนี้ ต้องใช้เวลานะคะในการหาสูตรคำนวณ อ่าประมาณนี้เลยเนาะ คราวนี้เด่น เอส เอ็น เค นะคะท่านผู้ชมสูตรเด่นบนล่างนะคะสามสิบงวดรวดแบบไม่หลุดเลยสามห้าหกนะคะตัวไหนจะมา บนตัวไหนจะมาล่างเดี๋ยวเราเอานี้ไป ไปไปวัดได้เลยนะตัวเนี้ยสี่ตัวที่อาจารย์จะวางให้สำหรับงวดนี้คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ